นางเอกเลี้ยงลูกคนเดียว เรื่องราวของความเป็นแม่นั้นวิเศษอย่างมาก นอกจากจะต้องตั้งครรภ์คนคนหนึ่งถึงเก้าเดือน แล้วยังต้องเลี้ยงดูยันโต ซึ่งเธอคนนี้ไม่เพียงแต่เป็นแม่ที่รักลูกมากๆ เธอยังเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกมาด้วยตัวเองของเธอเพียงคนเดียว ความรักของคนเรานั้นไม่สามารถที่จะออกแบบได้ ว่าจะไปในทางทิศไหน เพราะว่าคนเราทุกคนมีความรู้สึก และเราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครรัก ซึ่งแน่นอนว่าวันเวลาจะทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก เหมือนกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ที่เธอนั้นทำทุกอย่างเพื่อลูกชายของเธอ แม้ว่าคนจะมองอย่างไรก็ตาม แต่เธอก็ไม่สนใจ เพราะว่าทุกอย่างที่เธอทำนั้นเพื่อลูกของเธอนั่นเองค่ะ ในวงการบันเทิงไม่มีใครไม่รู้จักครอบครัวนักแสดง ตัวอย่างครอบครัวของดีดอกมะดัน เพราะว่าเขาคนนั้นเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง แม้ว่าเขาจะจากไปแล้วก็มีลูกสาวอย่างสาวบีม วรานิช ที่ทำงานในวงการบันเทิงในฐานะนางแบบ นักแสดงที่มีความสามารถอย่างมาก ก่อนที่คนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ที่ติดตามสาวบีม จะตกใจมากเลยทีเดียว เมื่อสาวบีมได้ออกมาเปิดเผยว่า เธอนั้นกำลังตั้งครรภ์ ซึ่งเธอเคยออกมาเปิดใจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นเธอตั้งครรภ์ได้สี่เดือน และที่น่าตกใจคือเธอบอกว่าเธอได้เลิกลากับคุณพ่อของน้องไปแล้ว ทำให้หลายๆคนมองว่าต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งเธอสตรองมากๆ เธอเผยว่าเธอเลิกลากับแฟน อดีตแฟนของเธอไปก่อนจะรู้ว่าตั้งครรภ์ เมื่อเธอตั้งครรภ์เคยกลับมาพยายามกันอีกครั้ง ซึ่งเธอกับอดีตแฟนรู้จักกันมาอย่างยาวนาน และมีเรื่องเล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ต้องเลิกลากันไป และแม้ว่าจะพยายามกันอีกครั้งก็ไม่เป็นผล เธอมองว่าการแต่งงานเพราะว่ามีลูกด้วยกัน ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดในความคิดของเธอ เพราะว่าการที่คนสองคนจะแต่งงานนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งงานเท่านั้น แต่ต้องเป็นการใช้ชีวิตร่วมกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่ถ้าไม่ได้รักกัน คนที่มีปัญหาจะเป็นลูกได้ แต่ถ้าเกิดเธอและอดีตสามีของเธอทำหน้าที่พ่อแม่มอบความรักให้กับลูก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตาม เธอเชื่อว่าลูกของเธอก็จะต้องเติบโตมาแข็งแรงที่สุด กับความรักที่ถูกมอบให้ด้วยความจริงใจ ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวบีมด้วยค่ะ เชื่อว่าทุกๆอย่างนั้น ทุกๆการตัดสินใจนั้น สาวบีมคิดมาอย่างดีแล้ว และตอนนี้ก็ได้คำตอบว่าสาวบีมนั้นสามารถที่จะเป็นแม่ที่ดีอย่างมากให้กับลูกชายของเธอได้ แม้ว่าจะต้องเลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียวก็ตามค่ะ